จากเรื่องราวของประธานสมาพันธ์มวยลาวที่ได้ออกมาพูดนะครับ ทำให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการเคลมแบบเป็นระบบ สังเกตจากก่อนหน้านี้ว่าทำไม3ประเทศนี้นะครับ เขมร ลาว พม่า อยู่ติดกับประเทศไทยแท้ๆ และอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงไม่ได้เป็นสมาชิกกับ ifma ทั้งๆที่ทั่วโลกหลายๆทวีป แต่หลายประเทศเป็นสมาชิกกับ ifma กันหมด ก็เพราะเขาต้องการเคลมมวยไทย ว่ามีต้นกำเนิดมาจากเขมร เพื่อให้ทั่วโลกนั้นสำคัญว่าเขมรนี่แหละคือครูของมวยไทยครับ เพื่อให้ผู้ที่มีความสนใจศิลปะการป้องกันตัวแบบมวยไทย ไปเรียนที่ประเทศเขมรบ้าง ไปเรียนที่ประเทศลาวบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการหาเงินเข้าประเทศ และยังกระตุ้นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไปเรียนที่ กับประเทศไทยกันทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับเรานะครับ เราก็อยากจะไปเรียน ศิลปะการต่อสู้จากต้นตำรับจริงๆ จากรากฐานของมวยไทยจริงๆ หรือจากครูมวยที่เป็นต้นกำเนิดยิ่งได้ยิ่งดีนะครับ เพราะสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องของความ เชื่อมั่นนะครับ เหมือนกับเราที่อยากจะสอบเข้าเรียนสักที่หนึ่ง เราก็อยากจะ หาสถาบันติวสักที่หนึ่ง ที่เรามั่นใจได้ว่า สามารถสอบได้เข้าได้จริงนะครับ เขาก็เลย ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มวยไทยนั้นมาเป็นของเขา ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับ เมื่อ 19 ปีก่อน เขาก็พยายามเสนอโบกตอ นะครับ โดยซานคิมซอน ให้ทั่วโลกรับรู้และได้เห็น ปรากฏว่าไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะมันเป็นการต่อสู้กับสิงโต ซึ่งปัจจุบันไม่จำเป็นต้องไปใช้การต่อสู้แบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสิงโตให้สู้ พูดง่ายๆก็คือขายไม่ออกนะครับ หลังจากนั้นก็เขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้โด่งดัง มีชื่อเสียงเหมือนกับประเทศไทย แต่ก็ทำไม่ได้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เคลมซะเลย ง่ายดีประมาณนี้นะครับ โดยเชื่อมโยงว่า กุนขแมร์มีรากฐานมาจากโบกตอ แล้วบอกว่ามวยไทยเป็นกุนขแมร์ คืออันเดียวกัน นะครับ เพื่อให้ทั่วโลกเข้าใจว่า ไทยนี่แหละเอาการต่อสู้ของเขมรไป โดยอ้างอิงจากภาพนครวัด พูดง่ายคือเขาอ้างอิงว่า เนี่ยแหละต้นกำเนิดของมวยไทยก็คือจากภาพ นครวัดนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าชาวต่างชาติส่วนมาก เขาก็เข้าใจอยู่นะครับว่าเขมรเนี่ยเคลมมวยไทย มันจะมีเพียงแค่ส่วนน้อยบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ฟังความข้างเดียวจากเขมร ที่ไม่เคยได้ยินประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของไทยและเขมรมาก่อน ก็จะหลงเชื่อ ตอนนี้เท่าที่ทราบก็น่าจะมี 45 ประเทศแล้วนะครับ ที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์กุนขแมร์ แต่ IFMA ของเราเนี่ยตอนนี้มี 150 ประเทศครับราวๆ ก็ไม่แน่นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าทั้งเขมรและลาวเนี่ยกำลังจะชักจูงพม่าอีกประเทศหนึ่ง เพราะ 3 ประเทศนี้เขาไม่ได้เป็นสมาชิกกับ IFMA เขาอาจจะช่วยกันดันกุนขแมร์ก็เป็นไปได้นะครับ คือตอนนี้เขมรเขาพยายามหาพวกเพื่อเป็นจุดยืนในสังคม หาคนที่คิดเหมือนกับเขา ซึ่งก็แน่นอนละครับว่า 3 ประเทศนี้เขาเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับ เขาจะมีแนวคิดและมุมมองที่เหมือนกัน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้หมายความไม่ได้หมายถึงชาวเขมรทั้งหมดและคนลาวทั้งหมดไม่ใช่นะครับ ผมหมายถึงผู้นำของทั้งสองประเทศนี้เท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้ก็คือรัฐบาลเขมรเขากำลังเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมที่เป็นของไทยให้ชาวเขมรคนยุคใหม่ เด็กรุ่นใหม่ให้ได้ดู เพื่อให้ซึมซับได้จดจำครับเมื่อเวลาผ่านไปนานนะครับ เขาจะคิดว่าเป็นวัฒนธรรมของเขา ซึ่งเขาได้ปลูกฝังมานานแล้วนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็ราวๆประมาณ 20 ปีกว่าๆได้ ที่เขาเริ่มปลูกฝังกันมานะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขมรเนี่ยเขามีการเคลมอย่างเป็นระบบ แล้วยิ่งเขาลงทะเบียนกับยูเนสโกแล้วด้วยเนี่ย เขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น ว่าในอนาคตเนี่ยเขาสามารถเคลมมวยไทยและศิลปะวัฒนธรรมของไทยต่างๆได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรา คือทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทางบ้านเราด้วยนะครับ ว่าจะมีวิธีป้องกันอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตอย่าลืมนะครับว่าอนาคตเนี่ยกติกาและกฎต่างๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสาเหตุและปัจจัยต่างๆครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ